สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูพัดศรีอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูพัดศรีมีเพลง กุ๊กกุ๊กไก่มาฝากค่ะ เรามาร้องพร้อมกัน2รอบนะคะ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยกุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยกุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย เพลงนี้มีท่าประกอบด้วยนะคะ เรามาทำท่าประกอบเพลงกุ๊กกุ๊กไก่กันเลยค่ะ กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยกุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพัดศรีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ